เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้เกมก็ใกล้จะได้ทำการ re-rank แล้วนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม และโดยส่วนใหญ่การลง rank ของผมก็จะเป็นการโซโล่เดี่ยวนะครับ ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีแบบเพื่อนที่อยู่ในเกมเนี่ยครับ add มาแล้วก็ไปเล่นกันแบบสองคนอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันที่สถิติการเล่นก่อนนะครับ การลง rank นะ จะเห็นได้ว่าช่องบนๆเนี่ยผมชนะต่อเนื่องกันเยอะแยะเลยนะครับ แต่เมื่อเลื่อนลงมานะครับ แถวล่างๆหน่อยนะ จะมีแบบแพ้ชนะแพ้ชนะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับแพ้แบบรัวๆเลยนะ ไม่รู้มันอะไรนักหนานะครับ คือจากที่ผมดูเนี่ยบางเกมมันก็จะจับคู่แบบคนที่แรงต่ำๆกว่ามาให้กับทีมเราเยอะเกินไปนะครับทำให้สู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นั่นเอง ตรงนี้ผมก็สันนิษฐานนะครับว่าตอนที่เราแรงสูงๆเนี่ยคนที่มีแรงสูงๆในระดับเดียวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เกมก็เลยต้องจับแบบระดับที่ต่ำกว่าเรามานะฮะ ก็ทำให้เกิดผลประมาณนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้จะอวดอะไรนะ แค่จะบอกว่าการเล่นโซโล่เนี่ยมันก็ต้องมีแพ้ชนะครับ สลับกันไปนะ ส่วนใหญ่จะชนะมากกว่าแพ้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่เล่นโซโล่ก็เจอกับเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันกับผมนะ และตอนนี้ผมอยู่ใน rank ultra class ห้า แล้วก็มีขีดเพชรเนี่ยสามเพชรนะครับผม ตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือถ้าผมชนะอีกครั้งเดียวเนี่ยผมก็จะขึ้น Master เลยใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าได้ Master เนี่ยเป็นความภูมิใจของสายโซโล่คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม โดยตอนนี้นะครับเวลาอยู่ที่ หกชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ใกล้นะฮะพรุ่งนี้มันก็จะรีเป็น rank ซีซั่นที่สองแล้วนะครับ และเกมนี้ที่ผมจะเล่นนะครับ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะทำมันให้ดีที่สุดนะ ถ้าหากว่าชนะแล้วก็เจอทีมดีเนี่ยก็โชคดีไปนะครับ ปัจจัยในการชนะของเกมนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือฝีมือของเรานะครับ สองก็คือความชำนาญในการเล่นนะครับ ยิ่งเล่นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความชำนาญแล้วก็เพิ่มโอกาสชนะได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับสามเลยก็คือเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ต้องดูด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเก่งขนาดไหนครับ อยู่แรงต่ำกว่าหรือว่าแรงเท่ากันหรือสูงกว่าเรานะครับ และอันดับที่สี่อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ระบบจับคู่ของเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มแบบแรงใกล้ๆเคียงกันมาเนี่ยก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดสุ่มผู้เล่นในทีมเราที่แรงต่ำกว่าเราเนี่ยก็มีโอกาสว่าเป็นไปได้ที่เราจะแพ้มากกว่าชนะนั่นเองนะครับผม ผมเคยเจอแบบแรงแบบเริ่มต้นเลยอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ ultra แล้วเขาจัดมายังไงก็ไม่รู้นะครับผม เกมนั้นก็แพ้ไปตามระเบียบนะฮะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมก็ไม่ได้จะลงแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะมาเร่งเอาในโค้งสุดท้ายนะฮะ สำหรับใครที่อยู่แรงไหนกันบ้างนะครับ ได้ Master หรือยังก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญผมก็อยากขอกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ผมหน่อยนะ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่แบบตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ สำหรับโปเกมอนที่มีโอกาสชนะสูงนั่นก็คือโปเกมอนตัวที่เก่งๆแล้วก็ติด meta ของแต่ละ patch นั่นเองนะครับโอเคตัวที่ผมเลือกมาลง rank ใน patch นี้นะครับก็จะมีเวโนซอร์ชาลิซาร์ดคัสเทิลบ้างบางครั้งนะครับเกนินจาทารอนเฟมซิเวียนเซราโอระซินเดอเรตและก็กรีเดนครับนอกนั้นผมไม่มีผมก็จะไม่กล่าวถึงละกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับโอเคแมตช์หยุดโลกเริ่มขึ้นแล้วนะครับฝั่งเราก็มีตัวที่โอเคอยู่นะผมเล่นเป็นสาย attacker ดีกว่าครับจะเล่นตัวอะไรดีฮะเอาเวโนซอร์มาแล้วกันนะครับมีเกนินจาเวโนซอร์โอ้โหตัวแบบติด meta ดังนั้นเลยฮะฝ่ายเรานะกาชอมเนี่ยโดน buff มาใหม่ก็แบบแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับผมเอเวอร์เทมแมตช์นี้นะครับผมจะเน้นเป็นแบบโจมตีแล้วก็มีแบบฟื้นฟูเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะให้เราด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะผมจะเล่นเป็นเวโนซอร์สายพายุนะครับ จะเน้นวิ่งเร็วๆหน่อยนะครับแล้วก็โจมตีไวนะ มากับฉลามกาช้อมนะครับ ยิงไปดีครับ มา ได้เราครับ โอ้โหกาช้อมกาช้อมใจเย็นนะผม จะโหดไปไหนพี่ โอ้โหไม่ได้ว่ะ แหมจะแย่งหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรฮะ กาชอมนี่แบบอย่างถึกนะครับ คือเลือดมันเยอะแล้วก็เกาะมันหนาด้วยนะ ใช้อนิเมตเนี่ยหรือว่า Unite Move เนี่ยยิ่งโจมตีแรงนะครับ มามามา โอเคได้เราหมดครับผมสวยงามครับสวยงามครับ หวดไปดีครับหวดไปดีครับ ชูดก่อนครับชูดก่อน ยิงไหมครับตายเรียบร้อยครับผม เอาเอาอยู่ตัวเดียวสวยดีครับอยู่ตัวเดียวนี้สวยดีครับเรียบร้อยครับ ดังกันยาวๆครับผม โอโอเคอยู่นะ จัดไปครับ เฮ้ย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 ทารอนเฟม ใจเย็นพวก ต้องมีประเด็นหรือเปล่าตรงนั้นนะ ทารอนเฟรมเขามาเติมเราสวยอยู่นะครับเมื่อกี้นะ ทำให้ฝั่งเราได้ดังไปก่อนครับ ยิงไป ศูนย์ปืนกล อย่างโหดอะบอกเลย Venusaur นะครับ nerf ไปแล้วก็อย่างโหดนะครับ ดูดเลือดมาดิครับ ยิงอะไรพวกหลบก่อน เขาจะเอาเหรอเนี่ย โอ้โห ตอดยับเลยว่ะ มูฟมันแรงจริงนะครับ เป็นตัวสายเมจทั้งสองตัวเลยนะสองตัวนี้นะ เน้นการโจมตีครับ โจมตียังแรงไปนะ มา นี่หวดไปดีครับหวดไปดีครับมาอีกแล้วเพื่อนเรามาอีกแล้วครับ โอ้โหย อาบ โอ้ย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  ยิงไปดีครับ หวดไปสามต่อหนึ่งอ่ะเอาไหวอะครับผม เรียบร้อยครับผมได้ไอเต่าอีกตัวนึงนะ อ่ามูฟเราอัปเกรดมาแล้วครับ ดูดเลือดมาก่อนครับเลือดเต็มๆไป โอเคสวยงามครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลเต็มเลย เฮ้ยมาเต็มเลยเหรอ เฮ้ย ใจเย็นนี่ครับ ใจเย็นนี่ครับ นี่หวดไปดีครับถอยก่อนนะครับ ถอยก่อนนะครับมาแล้วครับ เอาอะครับเอาอะครับ เอาอะครับพวกเฮ้ย ตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะ หวดไปดิครับเรียบร้อยครับ โอ้โหมันกั้นว่ะ เฮ้ย มารเยอะนะครับ มามาดิเอาโดดเลยบึ้มเรียบร้อยครับผม โอเคสวยงามครับ เฮ้ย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 เอามอนมันก่อนเอามอนมันก่อน โอ้โหมามามา หวดไปดีครับ โอ้โหเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ยพวก ถอยก่อนดีครับ ถอยก่อนดีครับโอ้โหมันวิ่งเร็วว่ะ วิ่งเร็วว่ะวิ่งเร็วว่ะ วิ่งเร็วอย่างนี้ก็สวยดีครับ หวดยับอ่ะหวดยับอ่ะหวดยับอ่ะ โอ้โห มาเต็มเลยอะครับมาเต็มเลยอะครับ เฮ้ยดูคาร์ดิโอนี้ต้องโดนแล้วว่ะ หวดไปดิครับมาเล่นผมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ฮะ มาเล่นผมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย หวดไปดิครับเรียบร้อยครับ ตัวตลกเหรอตัวตลกเหรอ มันชื่ออะไรแล้ววะตัวนี้ นี่ตายดิครับมา มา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  ดักก่อนครับดักก่อนดักพุ่มก่อน หวดไปแล้วผมแตกกระเจิงอ่ะบอกเลย โอเคครับสวยครับ สวยครับผมตายหมดอ่ะ ตายอ่ะตายอ่ะ โอ้โหยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเลือดมันเหลือนิดเดียวเพื่อนเราไปข้างบนหมดเลยอ่ะโอ้ยโรตอมก็ไม่มีใครเอาด้วยนะครับ ไปข้างบนหน่อยครับไปช่วยเพื่อนเอาโรตอมหน่อยนะฮะ ไป โอ้โหไม่ทันเหรอ ไม่ทันนะครับ ตัดไปดีครับ อุ้ยเจออันติเมตดูด โอ้โหอย่างแรงเฮ้ยไปกันกันฐานก่อนเร็ว โอ้โหโรตอมเข้าว่ะ โอ้โห มา มา ตายอะ แลกเลือดไปแลกเลือดไป โอ้ย ดูดเลือดไปดิ ดูดเลือดไปดิครับเรียบร้อย สวยครับสวยครับ สวยครับ ไปไปไปเติมเลือดก่อนครับ แล้วก็ไปเลนไหนดีฮะ ตรงกลางเหรอ กลางเดือดเหรอ เฮ้ยเพื่อนจะรอดปะน่ะ ถอยมาถอยมา ถอยมา โอเคสวยครับ โอ้โหเพื่อนจะรอดปะน่ะไม่รอดนะครับ มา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  มาดิ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับมันน่าจะซุ่มอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับหายไปหมดเลยนะ นั่นไงมาแล้วครับ มาแล้วครับ จัดไปดีครับขวดได้หมดอ่ะ จัดไปดีครับ โอ้โห แตกกระเจิงครับผม เฮ้ยตะลอนเฟรมทำไมมันไปชูดได้อะ มาจัดไป จัดไป จัดไป ตามไปตามไป ตามมันไป <laughs> ตามมันไป โอ้ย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  โอ้ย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  หวดไปดิพวก ไปไปดังก่อนดีกว่าครับ ไปดังก่อนดีกว่า โอเคตาลอนเฟรมสวยงามครับ ไปครับจัดกันต่อ ต้องจัดแล้วว่ะ อุ้ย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  อุ้ย โอ้โหนิดเดียว มันเยอะกว่าครับเพื่อนเรามาแล้วครับ ได้อยู่เหมาหมดเลย กาชอมเข้าไปแล้วหนึ่งคนครับ โอ้โหโดนกั้นครับผมกาชอนเรียบร้อยครับผม เกนินจาลุยครับ กระลอกกระลอกยังไงครับพ่นควันอยู่ โอ้โหไม่สนแล้วครับผมเอาแซบโดสแล้วครับ เฮ้ยมันแอบอยู่ว่ะนั่นไง นั่นไงเรียบร้อยดีครับมาดิครับ ปวดไปดิครับมา ไปแล้วครับ ลุยกันยาวๆลุยกันยาวๆครับแลกกันแล้วครับ แลกกันแล้วจังหวะนี้ เอาไปเอาไปเอาบอลไปหมด ไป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 ล่างล่างล่าง ล่าง เรียบร้อยครับผม อุ้ยมันมาว่ะ โอ้โหมาเยอะว่ะ อ่าไม่ทันครับ ได้ไหมได้ทารอนเฟรมครับผม โอ้โหเสียเซฟโดสมันไม่น่าพ่นควันใส่เลยอ่ะ เออ คือมันไม่เก็บศัตรูให้หมดก่อนนะโอ้โหเสียหายเลยครับผมคือเซฟโดสเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งเลยนะฮะยังไงก็เกมนี้ทำดีที่สุดแล้วครับผมอันดับตกไปอีกแล้วนะจากที่แบบทีมนำแบบขาดๆแล้วนะครับแม่ไปแพ้ตอนสุดท้ายครับผมโอเคสำหรับการลงแรงในคลาส ultra ก็ประมาณนี้นะครับคือการจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วก็ดูรูปเกมให้ขาดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าดูรูปเกมไม่ขาดแบบเมื่อกี้นะครับมีฝั่งตรงข้ามอยู่เยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนแย่งไปได้นะครับเสียดายมากเลยนะโอเคเดี๋ยวผมก็ไปเล่นใหม่ละกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ Master หรือเปล่านะยังไงถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด